สวัสดีค่ะ พามาเที่ยวภูทอกนะคะ เป็นสระ
พอขึ้นไปหน่อยเราก็จะเหนื่อยนะคะ
อยู่กลาง วัดภูทอกเลยนะคะ
<laughs> ปลาตัวใหญ่นะ นั่นนะ เห็นไหมโอ้มัน ถ่ายวิดีโอเห็นปลาด้วยนะ ตัวใหญ่นะปลานะ ตัวสีขาวๆทองทอง
แล้วเราก็จะเดินเข้าไปที่
ภูทอกนะคะอุทยานอ่ะ
ศาลากลางน้ำนะคะ
ภูทอกเนาะ บรรยากาศ
บนป้ายก็จะเขียนว่า
สระน้ำ ไม่สระสีเขียวๆ
เชิดชูสถาบัน ศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ
เดี๋ยวพามากราบ
ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ
พระนะคะ
สระน้ำก็สวยๆนะคะ
อืม เข้ามาข้างในก็อีกแบบหนึ่งเนาะ
ก็ทางวัดก็จะจัด ทำปั้นขึ้นมาเหมือนเรากำลังอยู่ในถ้ำนะคะ มีคล้ายๆเหมือนหิน
กราบหลวงปู่นะคะ
หินงอกหินย้อยนะคะ แล้วก็มี
หลวงปู่หน้าคุ้นๆเหมือนหลวงปู่คำสิงเลยอะ
ครูบาอาจารย์ มีครูบาอาจารย์เนาะ น่าจะเป็น หลวงพ่อที่สร้างวัดนะคะ เราเดินมาข้างในก็ มีครูบาอาจารย์ทุกครูบาอาจารย์เลยค่ะ รวมทั้ง พระเจ้าอยู่หัว ทุกราชการของเรานะคะ
โอ้พระเจ้าอยู่หัวเรา ไม่มีอ่ะ นี่ก็จะเป็น มหากษัตริย์เนาะแต่ละราชการ มหากษัตริย์ พระเจ้าอยู่หัวเราแต่ละราชการเลยเนาะ นี่ก็ราชการที่หก นี่ราชการที่ห้านะคะพระเจ้าอยู่หัวราชการที่ห้าของเรา จะเป็นภาพ บรรยากาศ ดูเหมือนอยู่ในถ้ำเลยเนาะ พระบาทสมเด็จ รัชกาลที่สี่นะคะ พระบาทสมเด็จ รัชกาลที่สามเนาะ โอ้รัชกาลที่สองของเรานั้นคะ ดูซิ นี่พระบาทสมเด็จรัชกาลที่หนึ่ง นี่น่าจะเป็น องค์ดำหรือเปล่าสมเด็จ พระนเรศนะคะ สมเด็จพระนเรศเนาะ เขาก็เข้ามากราบข้างในนะคะ กราบข้างในก็จะเป็น สารีริกธาตุนะคะ เราจะมากราบพระกันนะคะ พระขอพร
เสร็จแล้วเราก็จะไปกราบองค์พระข้างในนะคะ กราบขอพรนะคะ มีพระทุกปางเลย รวมทั้ง